สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เชื่อว่าในช่วงเวลานี้คงจะมีใครหลายๆคนที่ต้องการที่พึ่งทางใจ เสริมดวง นำโชคลาภมาให้ ในวันนี้เราจึงได้รวบรวมเครื่องรางของขลังที่เด็ดที่สุดในแต่ละด้าน คอนเฟิร์มแล้วว่าบูชาแล้วค้าขายร่ำรวย ค้าขายดี เป็นสุดยอดของขลังนำโชค บูชาแล้วเรียกทรัพย์ เรียกเงินทอง ให้เฮงเฮงปังปัง ร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐี มีเหลือกินเหลือใช้ตลอดทั้งปี เป็นของขลังช่วยเสริมดวง เสริมฮวงจุ้ย ด้านการงาน การเงิน มหาเสน่ห์มากมาย มีทั้งเกจิอาจารย์ชื่อดัง และเครื่องรางที่มีมาแต่โบราณ ลองศึกษาประวัติ ความเชื่อ และความศักดิ์สิทธิ์ อิทธิคุณต่างๆ แล้วไปเสาะหามาบูชากัน ชีวิตก็จะได้มีความสุขความเจริญ ตามที่ใจปรารถนา เครื่องรางของขลังที่เด็ดที่สุดในแต่ละด้าน มีเครื่องรางของขลังอะไรบ้าง ที่จะช่วยเสริมพลังในด้านนั้นๆ มาดูไปพร้อมกันค่ะ แปด เครื่องรางของขลังที่เด็ดที่สุดในแต่ละด้าน หนึ่ง เสริมด้านการงาน จะเสริมเรื่องการงานต้องภาพม้าแปดตัว เมื่อเห็นม้าเราจะนึกถึงความรวดเร็ว ว่องไว เป็นอันดับต้นๆ นอกจากนั้นม้ายังสื่อถึงความแข็งแรง แข็งแกร่ง กระฉับกระเฉง ไม่ว่าจะในด้านการเดินทาง หรือการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นอกจากนี้เลขแปดยังถือเป็นเลขมงคลของคนจีนอีกด้วย โดยโบราณมีความเชื่อว่า ภาพม้าแปดตัวนั้นจะช่วยส่งเสริมความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ในหน้าที่การงาน และยังช่วยให้มีความก้าวหน้าในทางธุรกิจด้วย สามารถนำมาแขวนหรือตั้งโชว์ไว้หน้าห้องทำงานได้เลย สอง เสริมด้านการเงิน ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าบุพการีแล้ว หากจะเสริมเรื่องการเงิน ควรพกเงินขวัญถุง หรือเงินก้อนแรกที่พ่อแม่บุพการีให้มา เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ติดตัว และอย่าเผลอนำออกไปใช้เชียวล่ะ เท่านี้ก็จะสามารถช่วยเรียกทรัพย์ และยังป้องกันเงินไม่ให้รั่วไหลออกไปได้ด้วย สาม เสริมเสน่ห์ เมตตามหานิยม สาริกาหรือสาริกาลิ้นทอง เป็นเครื่องรางที่ช่วยเสริมเรื่องเสน่ห์ เมตตามหานิยม และดึงดูดโชคลาภ โดยเฉพาะด้านการพูดจาเจรจา จะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย พูดอะไร ใครก็คล้อยตาม ผู้คนหลงไหล เป็นเครื่องรางที่สามารถพกติดตัวได้ง่าย จึงเป็นที่นิยมมาก ทั้งในกำไลข้อมือหรือสร้อยคอ สี่ เสริมด้านความรัก เสริมเรื่องรักต้องด้ายแดง ด้ายแดงแห่งโชคชะตา มีความเชื่อว่าคนโสดถ้าได้สวมใส่ด้ายแดงแล้ว จะนำพาเนื้อคู่มาพบกัน หรือจะช่วยให้พบเจอเนื้อคู่ได้เร็วขึ้น ส่วนคนมีคู่อยู่แล้ว ความรักก็จะมั่นคง หวานแหวว และเป็นไปอย่างราบรื่น ส่วนพิกัดด้ายแดงที่เป็นที่นิยมจริงๆ ต้องที่วัดหวังต้าเซียน ฮ่องกง หรือญี่ปุ่นก็มี จากวัดดังหลายแห่ง ไปหาซื้อหรือสั่งพรีออเดอร์กันได้เลยค่ะ ห้า เสริมความแคล้วคลาดปลอดภัย ตะกรุดเป็นเครื่องรางของขลังที่ผูกพันกับความเชื่อของคนไทยมาอย่างยาวนาน โดยตะกรุดนั้นมีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับวัสดุ องค์ประกอบที่ใช้ทำ หรือการปลุกเสกของอาจารย์แต่ละท่าน ส่วนราคาก็จะแตกต่างกันออกไป ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสน หลักล้านก็มี ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีการนำตะกรุดมาประยุกต์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น หรือกึ่งแฟชั่น เป็นเครื่องประดับที่สวมใส่แล้วไม่ทำให้ดูเชย หรืองมงาย หรือมูเตลูมากเกินไป แม้ความเป็นจริงจะสุดๆก็ตาม ส่วนตะกรุดที่ขึ้นชื่อเรื่องเสริมความแคล้วคลาดปลอดภัย คือตะกรุดยันห้าแถวของพระครูสถิตธรรมยาน หลวงพ่อทองคำกมโล วัดเจดีย์คีรีวิหาร อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เนื่องจากราคาไม่แพงมาก และสามารถหาได้ง่าย จึงเป็นที่นิยมกัน หก เสริมอำนาจบารมี เนื่องจากองค์พญาครุฑมีอำนาจและมีพลังเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง จึงถูกนำมาบูชา และยังใช้แทนตราสัญลักษณ์ต่างๆ ของแผ่นดิน ตั้งแต่ตรามหากษัตริย์ ตราทหาร ตำรวจ วิศวะ นายช่าง หรือคนที่รับราชการ และยังมีความเชื่อด้วยว่า การบูชาพญาครุฑจะช่วยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองรอบด้าน ทั้งอำนาจ บารมี ชื่อเสียง ลาภยศ อีกทั้งยังช่วยให้ผู้ที่บูชาสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างง่ายดาย เจ็ด เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ปี่เสียเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอานุภาพสูงมาก ช่วยเสริมทั้งความมั่งคั่ง มั่งมี บันดาลเกียรติยศ ชื่อเสียง เรียกทรัพย์ อีกทั้งยังช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย ให้แก่ผู้ที่บูชาอีกด้วย โดยบางคนอาจจะเคยบูชาไว้ที่บ้าน หรือที่ทำงาน แต่ในปัจจุบันมีการนำมาประยุกต์อยู่ในรูปแบบของจี้ หรือกำไลข้อมือ จึงเป็นที่นิยมของคนรุ่นใหม่ ทั้งมีความสวยงาม ดูแฟชั่นสวมใส่ได้ทุกวัน และพกพาได้ง่าย สบายใจ แปด เสริมการเจรจาค้าขาย หากจะเสริมด้านการเจรจาค้าขาย ต้องนึกถึงนางกวักเป็นอันดับแรกเลย เนื่องจากสามารถดลบันดาลโชคลาภให้กับผู้ที่บูชา และยังกวักมือเรียกทรัพย์ ช่วยให้ทำมาค้าขายขึ้น ธุรกิจหรือกิจการรุ่งเรือง ซื้อง่ายขายคล่อง จึงทำให้เป็นที่นิยม ในหมู่คนที่ทำธุรกิจหรือกิจการในด้านต่างๆ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว อย่าลืมไปหามาบูชา หรือพกพากันดูนะคะ จะได้ชีวิตดีขึ้น เสริมบารมี ร่ำรวย ทั้งเสน่ห์ และทรัพย์ แคล้วคลาดปลอดภัย และไฉไลรอบด้าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยากให้คิดว่าต้องพึ่งพิง หรือพึ่งพาเครื่องรางของขลังอย่างเดียว คุณต้องรักษาศีล หมั่นทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศล ขยันตั้งใจทำมาหากิน และใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท ไม่งั้น พกเครื่องรางของขลังไป ก็ไม่ได้ผล เริ่มต้นปีใหม่ปีนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เฮงๆกันตลอดทั้งปี